สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการสืบค้น Google Search นะคะ อันดับแรกกด Google ก่อนขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตา Google นะคะ พิมพ์ Google ก่อน ค่ะ จะ Google นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมี เป็นการค้นหาข้อมูลภายในเว็บไซต์ที่เราต้องการนะคะ อันดับแรกให้เปิดไปที่เว็บไซต์ Google นะคะ มาที่ช่องค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า site นะคะ พอเราเปิดนะคะ พิมพ์นะคะ มาที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า site จุดคู่นะคะ แล้วก็ทำตามด้วยชื่อเว็บไซต์ที่เราจะค้นหานะคะ ยกจะหา ตัวอย่างเช่นที่เราจะมาค้นหาเว็บไซต์ Google Card นะคะ พิมพ์ Google Card นะคะ Google แล้วก็ตามด้วยไซต์นะคะ แล้วก็ตามด้วยจุดคู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเว็บไซต์นั้นนะคะ แล้วก็กดค้นหา นะคะ ข้อมูลของ Google Card ก็จะขึ้นมานะคะให้เรา เคล็ดลับที่2นะคะ จะเป็นการหาไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ อย่างเช่นเราจะหาของ PDF หรือ PowerPoint นะคะ หรือว่าจะเป็น Word หรือว่าจะเป็นสกุลต่างๆนะคะ พิมพ์นะคะ คำที่เรา ต้องการค้นหานะคะ ตามด้วยไฟล์ไทยนะคะ ตามด้วยจุดคู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะมาหาเรื่องของเอกสารที่เป็น PDF นะคะ เป็นเอกสารการเงิน แล้วก็พิมพ์เอกสารนะคะ แล้วก็ตามด้วยไฟล์ไทยนะคะ แล้วก็ตามด้วยจุดคู่นะคะ แล้วก็ PDF นะคะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ไฟล์ของเอกสารการเงินที่เป็น PDF ก็จะขึ้นมาให้แล้วนะคะ เคล็ดลับต่อไปเป็นเคล็ดลับที่ 3 นะคะ เคล็ดลับที่ 3 จะเป็นการค้นหาคำที่เจาะจงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเน้นเรื่องราวของผู้หญิง เน้นในเรื่องของความขี้เหร่นะคะ เราก็แค่ใช้เครื่องหมายคำพูดปิดปกท้ายนะคะ แล้วก็เปิดหัวท้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะมาค้นหาผู้หญิงนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ ผู้หญิง แล้วก็ใส่เครื่องหมายพูดเปิดก่อนนะคะ เอาเป็นขี้อ้อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายพูดปิดท้ายนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ข้อมูลของผู้หญิงขี้อ้อนก็จะขึ้นมานะคะ เคล็ดลับที่ 4 นะคะ จะเป็นการค้นหาหนังในโรงว่ามีรอบไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถที่จะไปดูได้นะคะ แล้วก็พิมพ์แค่ชื่อหนังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะมาหาหนังเรื่องจัมโบ้นะคะ แล้วก็พิมพ์ แล้วเราก็กด Enter นะคะ หน้านี้แล้วก็จะเป็นแสดงหนังแล้วก็บอกรอบหนังออกมานะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเจอรอบหนังที่เราถูกใจแล้วก็กดตัวเลขได้เลยนะคะ ระบบก็จะพาจะไปที่เว็บไซต์ของโรงหนังนะคะ เคล็ดลับต่อไปเราจะไปค้นหาเวลาของต่างประเทศนะคะ อันดับเช่นเราจะไปหาเวลาของเจแปนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเวลา เปลี่ยนเป็นเวลาของจีนก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เวลาของจีนก็จะขึ้นมานะคะ เคล็ดลับที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นการเทียบสกุลเงินนะคะ เป็นการเทียบสกุลเงินของไทยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะหาราคาของสินค้านะคะ เช่น 500 นะคะ 500 วอนนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะคะ เคล็ดลับที่ 7 เป็นเคล็ดลับของไฟล์บินนะคะ ไฟล์บินน่ะ นี่นะคะ เราจะมาเช็คกัน เราจะค้นหาไฟล์บินของ SQ97Q SQ975 นะคะ กด S SQ นะคะ Q975 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะนี่นะคะ จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลการเช็คอากาศนะคะ ว่าฝนจะตกหนักหรือจะตกเบานะคะ แล้วก็โอกาสของฝนที่จะตกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมานะคะว่าฝนจะตกกี่โมงเวลาไหนนะคะ Google จะแสดงกราฟโอกาสที่ฝนจะตกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ตามช่วงเวลาตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับ 8 เคล็ดลับค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ